เวทีหาเสียงค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ทางด้านของคุณสุพิศนะคะพิทักษ์ธรรมก็มีการนำขุนพล อดีตข้าราชการระดับสูงค่ะ พร้อมด้วยทีมบริหารไปขึ้นเวทีปราศัย วัดขุมกำลังคู่แข่ง โดยมีนโยบายหนึ่งนะคะที่เรียกว่าหลายคนฟังแล้วเนี่ยก็หูผึ่งทีเดียวค่ะ ก็คือเรื่องของการประกาศบนเวทีเลยว่า จะขอฟื้นอควาเรียมหอยสัง ที่มีการก่อสร้างไปแล้วด้วยงบประมาณ 1,400 ล้านบาท ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ขณะที่ทางด้านมวลชนในพื้นที่ก็ปรบมือให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่สวนสาธารณะอำเภอเมืองสงขลาค่ะนายสุพิศพิทักษ์ธรรมจากทีมสงขลาพลังใหม่ พร้อมทีมผู้บริหาร รวมไปถึงผู้สนับสนุนอย่างนายสมพรใช้บางยาง นายอับดุลรอหมานกาเหยม นางสาวปรินดาปาลาเร่ นายฉัตรเพชรครุอัมโพก็ขึ้นเวทีสลับกันเรียกคะแนน ประกาศชูนโยบายเด่นในการปักหมุดยุทธศาสตร์เสน่ห์เมืองพหุวัฒนธรรม โดยนายสุพิศพิทักษ์ธรรมนะคะก็ได้กล่าวบนเวทีบางช่วงบางตอนค่ะว่า จะมุ่งเรื่องการพัฒนาส่งเสริมศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ ผลักดันการแข่งขันกีฬาระดับชาติ การจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางทะเล นอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายเกี่ยวกับสงขลาเฟสติวัลเทศกาลแห่งความสุขตลอดปี ส่วนในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะมุ่งดูแลและก็ฟื้นฟูเกี่ยวกับการวางปะการัง เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน ในพื้นที่ทะเลโดยรอบจังหวัดสงขลา เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย นอกจากนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีประเด็นหนึ่งนะคะที่ถูกประกาศบนเวทีก็คือเรื่องของอควาเรียมหอยสัง 1,400 ล้านบาท ที่เป็นประติมากรรมแห่งความล้มเหลวที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเลสาบสงขลา นายสุพิศบอกว่าตัวเองเจ็บปวดทุกครั้งค่ะที่เห็นหอยสังร้าง หลังจากนี้บอกว่าหากได้รับตำแหน่งเข้าไปบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อยากจะบูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด จากนั้นก็จะประสานให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ก็คือนายอนุทินชาญวีรกูล เพื่อขอมติครม.ในการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการก่อสร้าง และก็เปลี่ยนเป็นศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปจัดแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ เพื่อให้คุ้มค่ากับงบประมาณที่รัฐต้องเสียไป ไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาจากคุณสุพิศพิทักษ์ธรรมค่ะ
ชายสนามนี้ผมก็ได้มาวิ่งไล่ที่แล้วนะครับเพราะงั้นต้องปรบมือให้ผู้ว่าทางโลกเจริญขึ้นด้วยครับ และต้องขอบคุณพี่นิพนธ์ด้วยว่าเราได้ชายสนามกีฬาเนี่ยโดยพี่มือที่ตอนแกเป็นนายกอบจเพราะงั้นผมคิดว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ยทางส่วนสาธารณะทางสนามกีฬาติลสุรานนท์เนี่ยซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนสงขลาเนี่ย ผมจะพัฒนาแบบมืออาชีพ ให้สถานที่แห่งนี้ มีการพัฒนาที่พี่น้องจะไม่เคยเห็นมาก่อนอีก4 ปีข้างหน้านะครับผมจะลืมตอนในตรงนี้ เป็นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่พี่น้องต้องไม่เห็นมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมั่นใจเลยว่าสุพิศปิจักธรรมคิดเป็นทำเป็นแน่นอนครับพี่น้องครับ